Good morning, all students and parents. How are you today? นะครับมาพบปะกันอีกแล้วครับกับ teacher ธงชัยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงโควิด สิบเก้า นี้เนาะ this คลิปก็เป็นคลิปที่ สอง นะครับคลิป สอง นะครับ คลิปที่แล้วนะครับเป็นการ introduce yourself นะครับ เป็นการแนะนำตัว เราจะได้ nice to meet you รู้จักกันนะครับ all student ที่ upgrade go to grade ทรี slash วัน now นะครับ ตอนนี้เราก็ stop การเรียนการสอนเพราะมีโควิดนะครับ แต่ teacher ก็จะ send นะครับ เป็น homework นะครับ ให้ all student เนี่ยได้ write เขียนฝึกเขียนฝึกอ่านนะครับ แบบ easy easy ก่อน เป็นการฝึกตัวเองไว้นะครับ อีกประมาณสัก two week นะครับสองสัปดาห์เราก็จะเปิดเรียนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ today I have one word นะครับ one word ก็คือเกี่ยวกับ consonant หรือพยัญชนะไทยนะครับ เป็นการรีวิวภาษาไทยนะครับ วันนี้ teacher ก็จะมาสอนวิธีการทำใบงานนะครับทำอย่างไรและก็ส่งมาอย่างไรบ้างนะครับ the first เลยลำดับแรกเราต้อง write นะครับ เขียนลงไปในสมุดก่อนนะครับ ให้นักเรียนหา paper notebook สมุดหรืออกระดาษเขียนมานะครับ ถ้าเป็นสมุดจะดีนะครับอันดับแรกนะครับ นักเรียน the first ก็ write the day นะครับ วันที่เหมือนที่เราเรียน at school นะครับ เป็น Thai language แล้วก็ English นะครับ number the second นะครับ เป็นหัวข้อหรือ topic นะครับ ใบงาน ต่อไปก็จะเป็นคำสั่งนะครับคำสั่งก็คือจงคัดลายมือพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวนะครับ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะครับ เมื่อ student write on your book on your notebook แล้วนะครับ ให้นักเรียนอ่านนะครับ ออกเสียงด้วย แล้วก็ส่งมาเป็นคลิปนะครับ เหมือนเดิมที่เราส่งมา the first clip นั่นนะครับ ส่งมาใน LINE Group นะครับ แต่ก่อนที่จะส่งนักเรียนต้องคัดลายมือก่อน ส่งทั้ง paper ที่คัดมาถ่ายรูปมานะครับ ถ่ายรูป paper แล้วก็ send มา teacher จะเช็คให้ทุกวันนะครับ แล้วก็ส่งเป็นวิดีโอการอ่านมา เดี๋ยว teacher จะมี example นะครับ เป็นตัวอย่างในการอ่านให้ดูนะครับ ให้ all student นะครับ ทุกคนเลยครับ ส่งงานมาด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นการเช็คเป็นในตัวแล้วก็รีวิวสิ่งที่เราได้เรียนผ่านมานะครับ เพื่อจะมีการเปิดเรียนในเร็วนี้นะครับ เราจะได้สตาร์ทได้อย่างเต็มที่นะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อ่านตาม teacher ไปได้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็สตาร์ทเลยนะครับ อ่านเลยกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ที่เหลือนั่นเองก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับ คัดจนถึงฮอนกฮูกนะครับ ให้มันครบ แล้วก็อ่าน เสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปนะครับ ใน the paper หรือ note your notebook แล้วก็ send มา แล้วก็ send วิดีโอส่งวิดีโอมาด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนอยู่บ้าน safety yourself นะครับ ห่างไกลจากโควิด Teacher หวังว่า finally เร็วๆนี้นะครับ จะมีการเปิดเทอมอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เจอกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ next คลิปก็จะเป็น next subject นะครับ เป็นวิชาอื่นด้วยนะครับ เป็นการรีวิวเอาเอา easy easy ก่อนไม่ต้องมากนะครับสำหรับวันนี้พบกันแค่นี้นะครับ Thank you ครับ bye.